สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ กับผมพริกขี้หนู แห่งแก๊งพริกนะฮะ อันนี้ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็เวล3แล้วเล่นไปถึงเวล3นะฮะ อันนี้ก็รับ quest มา เดี๋ยวได้เสื้อมานะ เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน ไม่ค่อยเข้ากับกระโปรงเท่าไหร่ พูดถึงตอนเริ่มเข้าเกมเลยนะ ก็เข้าเกมมา เกมนี้จะมี ให้เรา login หน้าเว็บนะฮะ ก็ใส่ ID password เข้ามาปุ๊บ ก็จะให้เราใส่ รหัสตัวละครอีกทีหนึ่ง4หลักนะฮะ หรือเราจะตั้ง ผมไม่มั่นใจว่าให้ใส่กี่หลักนะ แต่ผมใส่ไป4หลักนะ ก็ใส่ตอนแรกเราก็ใส่เหมือนกันให้หมดไปเลยก็ได้ฮะ แล้วพอกดรหัสเข้ามามันก็จะมีให้เลือกตัวละคร สร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาในเกมนะฮะ RagnaroK 2ก็ ต่างจาก Rag 1ไปเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าจะเน้น quest มากกว่า Rag 1 quest จะเหมือนเกมปัจจุบันนะฮะ ไล่เก็บ quest ไปเรื่อยๆ นี่ผมก็กำลังไล่เก็บ quest อยู่นะ ก็ระบบในเกมก็มีอัพ status เหมือนเดิมนะฮะ นี้เล่นครั้งแรกก็อาจจะงงๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็น status นะฮะ เรา level up 1 level ก็จะมี point ให้4 point ตรงนี้นะฮะ กดไป1ทีก็จะเสียไป2 point ก็คือเวลหนึ่งเรากดได้2ทีนะฮะ อันนี้ผมเลือกเล่น ผมจะเล่นเป็น Knight นะฮะ เรามาดู skill กันบ้างดีกว่า อันนี้หน้า skill ฮะ หน้า skill ก็จะเป็น Swordman นะฮะ ฝั่งนี้ ก็คือเริ่มต้นมาปุ๊บ มันจะให้เราเลือกอาชีพไม่ต้องมาเปลี่ยนอาชีพให้ยุ่งยากนะฮะ แล้วอันนี้ผมก็เลือกเล่น Swordman ก็ อัพ skill ไปปกตินะฮะ พออัพเสร็จปุ๊บ ข้างล่างนี้จะเห็นจะมี สายอาชีพอีก2สายนะ ให้เราเลือก เล่นนะก็จะมี Knight นะฮะ กับ Warrior Knight ก็น่าจะเป็น อนาคตก็น่าจะเป็นพวก Paladin อะไรประมาณนี้นะ ผมว่า ส่วน Warrior น่าจะเป็นแบบตีหนัก อาจจะมีสายเพิ่มมาอะไรประมาณนี้ ก็ยังไม่รู้อะไรมากครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกันนะฮะ ก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะฮะ เผื่อจะอยากเล่นกันนะฮะ นี่เป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ แต่ผมลง patch อังกฤษไว้นะฮะ แล้ว เนี่ยจะเห็นว่าถ้าไม่ได้ลง patch อังกฤษตรงนี้จะเป็นเกาหลีหมดเลยนะฮะ แล้วก็ภาพ เรื่องภาพก็โอเคนะครับ ดูสบายๆนะฮะ ก็ อันนี้ภาพผมปรับสุดหมดแล้วนะ หน้าจอผมก็นี่จอ 27 นิ้วนะฮะ ความกว้าง แล้วก็ปรับสุดทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นเสียง นี่เป็นพวก Shadow พวกอะไรเงี้ย เป็นเงา ก็ปรับมาเรียบร้อย เดี๋ยว ผมจะลองสาธิตการเดิน quest สัก quest หนึ่งนะฮะ ก็จะไม่ ให้เสียเวลามากเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็เครื่องหมายนี้คือส่ง quest นะครับ นี่ patch อังกฤษก็จะง่ายขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ให้เลือกนะครับ มันก็จะบอกไว้เลยนะฮะ อันนี้ก็ของ Swordman เห็นไหมฮะ ตรงบรรทัดที่เขียนว่าคาร์ดนะฮะ อันนี้ก็มีบอกครับของ เมของนักเวท ของโจร ของ archer แล้วก็ของอาโคครับ นี้ผมเล่นเป็นนักดาบก็ต้องเลือกอันนี้นะ เราก็จะมี quest ให้ต่อนะครับ ก็รับไปเลย แล้วก็ใส่ดาบที่ได้มา คลิกขวา จะได้ดาบมาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นไกด์นะ มันมีระบบหนึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันคือ มันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ระบบ ไม่เคยเห็นนะฮะ ไม่เคยเห็นในเกมอื่น อาจจะแบบว่า เหมือนเกมอื่นก็ได้ อันนี้ เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนแล้วกัน เอาเรื่อง quest ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็คือเรารับ quest มาก็จะขึ้นอย่างนี้นะ กดคลิกซ้ายครับ เราจะเห็น monster ที่เราต้อง ไปทำ quest นะฮะ จะเป็นจุด แดงๆนะ โชว์ map ได้ด้วยนะครับ แบบนี้ฮะ กด M ทีหนึ่งปุ๊บ พอกดปิด มันก็จะขึ้นโชว์อย่างเงี้ย เราสามารถเลื่อนได้ฮะตรงนี้ ด้วยการนี่ กด Ctrl นะครับ แล้วก็เลื่อน จะไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ สะดวกนะครับ ก็เดินไปตีมอนนะฮะ นี้รู้สึกว่าจะให้ มาหวดไอ้ตัวนี้นะฮะ ก็กด ตีมอนด้วยการคลิกขวานะครับ อันนี้อาจจะมี delay นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เซิร์ฟเกาหลี ตีมอนด้วยการคลิกขวา แล้วก็นี้จะเป็น skill ที่อัพมา นี่ผมอัพมานะครับ เป็น buff กับ skill 1นะครับ พอตายปุ๊บ มันจะแหลกเป็นชิ้นๆอย่างนี้ เราก็กดคลิกขวาเก็บครับ มันจะมีให้เราเลือก อันนี้คือเก็บหมด แล้วก็อีกระบบหนึ่งเนี่ย ผมไม่เข้าใจตรงนี้ พอกดคลิกขวาอีกทีนึง มันจะเป็นการเหมือนรวบรวมหรือหาอะไรสักอย่างนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ก็มีการเก็บของ กับหาของมั้งผมว่า นี่ผมจะ buff ก่อนแล้วกัน อันนี้คือ buff ส่วน skill ถึงเราจะลง patch อังกฤษยังไง เราก็ยังเห็นเป็นเกาหลีนะฮะ นี่ครับ ผมจะชี้ให้ดู เห็นไหมฮะ มันจะบอกรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นแต่ คุณสมบัติของ skill มันยังคงเป็นเกาหลีเหมือนเดิม ต้องไปหาดูในเว็บนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองใช้ skill ให้ดูนะครับ ลอง skill ใหม่ skill หนึ่ง นี่ครับ นักดาบอาจจะตีช้าสักหน่อยครับ เอาฮะ ในเกมก็ นี่ครับเป็นไงครับน่าเล่นไหม พาชมวิวนิดนึงนะฮะ ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวถ้ามีเกมใหม่ๆหรืออะไรยังไงก็ติดตาม พวกเราได้นะฮะ จากYouTube หรือไม่ก็ Facebook นะครับ พิมพ์ว่า CHILLIGANG นะครับ นี่ครับเหมือนชื่ออันนี้ก็เป็นชื่อผมนะฮะ Chilli B ดูได้นะครับตาม ใน YouTube เดี๋ยวผมจะลงเกมไว้ให้มีเกมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ